ใส่บิ๊กครับใส่บิ๊ก
บ่ได้ถือเทียนลงมา
โอ้ยเอาให้อยู่เดียวอุ้ยหนัก
ป้าได้ตัวยาวเนาะ ป้ายาวเนาะ
เอา โอ้โห นี่ครับพี่น้องนี่
บ่ยาวบ่ยาว
ปาดนี่อุ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ เฮามาเหมาสาของพี่ยงครับ บ้านธาตุหมู่หนึ่งครับ ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ แต่ว่าที่ตั้งของสาครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านดูครับ ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มลงจับแล้วครับ เดี๋ยวไปทำผลก่อนครับไปหาตาไหน ไปครับเดี๋ยวไปลงไปที่ก้นสากันเลยครับ ตามไปดูเลยตามไปดูเลย ตามไปเบิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับสระ บ่อ สองพัน บาทครับ
เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งคู่ไว้แน่นะ เอานายนี่
อาร์ตนี่ นี่พี่น้องนี่ครับอู้ ใส่บิ๊กครับใส่บิ๊ก
บ่ได้ถือเทียนลงมา
อู้อู้อู้ อู้ อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ไปแล้วครับ โอ้ตาไหนว่าไปแล้วไปแล้วครับพี่น้อง อุ้ย
เจ็ด
นี่เขามาหาเห็ดตาไหนจับแล้วนั่นน่ะ เริ่มมาละ กระดึบกระดึบ พี่น้อง
ได้เจ้าตัวลูกพี่
อู้
นี่ นี่
เนี่ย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 
แล้ว
นี่อีกนี่นี่
นี่
<laughs> ปลาคอ
นี่ นี่ สองมือ
โอ้สองมือเลย <laughs> นี่ตานายจับปลาสองมือเลย
เออสองมือมือละตัว มือละตัวมือละตัว
นั่นเอาปลาในหลุมนั่นก่อน นั่นหลุมนั่นเออ
มาประแดกก่อน
โอ้นี่ปลาคอหน่อย
มาเอาเมดโลด เอาไว้บ่ได้ดอกเจ้าหลายสัตว์
เออเออเต่าคนนี้
เต่า
เต่า เต่าออกเหล็ก ใช้เหล็ก อืมหาเหล็ก โอ้ บ่มี นี่
เอาไว้ปล่อย
เอา เนี่ยกินทองเนี่ยได้มันได้ง่ายได้ <laughs> ไป
ปล่อยมาครับปล่อยเต่า
เออปล่อยเต่าแล้ว
นี่ ปล่อยมันไป โอ้ยตาจอยหาอยู่คนเดียว
อ่ะพอนี่
นั่นนี่ปลาคอน้อย
อืมอืม นี่ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ใหญ่ ต่ำหัวหายหาง
นี่แบบจังสีมันยังนอนเรียงกันอยู่สามตัว
หัวหายหางเหรอ
เออ
เออต่ำหัวหายหาง
<laughs>
แถวนี้ก็มีปลาคอน้อยคือกันเนาะปลาว่าแถวนั้นเลยไม่หลด เราจะมีแถวฟังไม่หลด มีเรื่องมืด
แต่มันก็มีตัวใหญ่หลายกว่าฟังทวิตออกอยู่เด้ อุ้ยใส่บิ๊ก
นี่พออีกก็เต่า
เต่าพออีกแล้ว
เออ
เออดูขักเนาะ
เออเต่าหลาย
เออ เต่า
โอ้ สี่แปดศูนย์
อืม ปล่อยอีกแล้ว
อืม
ไปไปหาหมู
หาหมูหาเพื่อน นี่ดิ
นี่ปลาคอ
ป้าจอยเนาะยาวเนาะอืม
อืม
ป้ายาว โอ้นี่ก็เต่า
พออีกแล้วเต้า
มาบ่ได้พอได้เต่า
เออ
สามตัวนี่เหรอสาม นี่สามมา
สามสามเก้า
นี่สามมาเด้อนี่สามสามเต่าเด้อนี่ เอ้ย เรียกมันเดียวกันเลย
เออเลิกเลย
เออ ใส่หัวใส่หางอ่ะ เป็นตาป้ามือคู่กัน
เออ
ที่ เออ
โอ้เต่า
เอาไปปล่อยเต่าอีกสามเหรอ
ได้สามโตละเต่า
อืม
อู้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 
แล้วมาแล้วมาแล้วเย็ดอู้
อู้เออ จะได้ตาหน้าจะได้จับทั้งสองโตเลยนี่ผู้ ตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง เออ นี่ข้างหน้าอีกไกลๆนี่ ใส่บิ๊กเลย
นี่แหละของแท้
อู้มาฟังนี้ก่อนมาฟังนี้ก่อน โค้งมาฟังตะกาก่อน นี่พี่น้องนี่ เออ อืม
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วนี่นี่โอ้ยเอาให้อยู่เทีเดียวอุ้ยหนักเออ
ปลาได้ตัวยาวเนาะ
โอ้ยดินแห้งครับปาดพูดพูดพูด
ปลาตัวผู้
อู้
อ่าปลายาวครับ
อู้ นี่แหละประมาณโลหกขีดเนี่ยตัวนี้เนาะ
เออนี่เออ
นี่
ยาวจวนหลวดนี่
อู้
เออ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 ติดตามข้อมือก่อน
นี่ โอ้ โอ้พี่น้อง อีกตัวหนึ่ง อืม
โอ้
นี่นี่
โอ้ อ่าจ่อยเนาะยาว
เงี้ยเขาดี
เอออืมอ่านี่ถ้าป้ายาว
นี่ตัวนี้ โอ้
อืม ป้าได้พอท่าน หัวที่ไม่อยู่ ก็ถึงจอยเรียกว่าสิ
โอ้โหไปแล้ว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 โอ้ เออโอ้
โอ้ นั่น
นี่
นี่ป้าช่วยหางหมดเลย อืม
นี่ครับโอ้นี่อยู่ขนาดตาจอย
คนละอย่าง เออพี่อ้าพี่อ้า
ใส่บิ๊กเลยใส่บิ๊กเลย
พี่อ้าพี่อ้า
โลหะคิดถึงบัตตาจอยฮึฮึ ฮึอ๋อนี่นี่พี่น้อง อู้
ป้ายาวเนาะ
เอา
ป้า
อู้พูด
ป้าตัว
นี่ครับโอ้
ไอ้คุยมันอยู่ว่าไดตัว
ใส่ใหญ่
นี่คุยวะ
อืมใส่ใหญ่เลยครับ อืม
นี่ก็คือกันนั่นใส่คือกัน
นี่ใช่ อืม
อืม
ก็นั่นเนาะอยู่ในตะกร้านี่ นี่ครับ
นี่นั่น
โอ้
นี่
ใส่ตัวงามบ่
อืม
โอ้
อ่างาม
อืม นี่กับอย่างปลาดุกคือปลาหอ
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาเด้อปลาเด้อ
โอ้
ปลาดุก
ใส่เบิ่งตาจอย
น่ะ
โอ้ตัวงามคือกันเนาะ มันแล้วนะปลาเข็งหน่อย
เสียงหน่อย
อู้นี่ปลาคอหน่อย ปลาคอหน่อย
ตั้งสามชั่วโมงจับป้าสามสิบนาทีแล้ว โอ้ มันไปเห็นเอาจะได้บัวเขาว่าป้าโอดไม่ยังเขาไปเออ
ดิน โอ้ตรงงามอยู่เนาะตาจอยนี่
อันนี้เมื่อวานนี่โอ้ ที่ว่าขั้นละบอกมาไทยเรียกขั้นละยี่สิบบาทอะไร
นี่อีเด่น มันดี
ตรงนี้ใส่บ้าโพดแอบเขาไปอีก ว่าจะได้วงนะนะ เออเขาเห็นเอาจะได้ก็ยังว่า ยี่สิบบาท วันที่สิบสองเดือนสิบสองฉลองวันครบวันเกิด
ตัวนี้กินบ่ได้เลยวะ
แจกแจกทุก
หัวมันนี่หัวปลาคอพวกนั้นนี่ไม่เห็นวะ
อืมแม่นี่ หัวหัวคอน้อย
ครับอืม อืมฝุ่นดิน โอ้ ดินใส่ตาตาจอยซะเนาะ
เก็บเงินผู้ใหญ่ดิผู้ใหญ่เราว่า
อืม
มันบ่ให้ส่งปก หาข้าวเดียวเห็นมาส่ง
ปลาดุกตัวนี้ นี่ ครับ อืมตัวงาม
บ่แม่นปลาดุกตัวเดียว
โอ้ปลาดุกเมนี่เนาะเหลืองอุยหุยอยู่ โอ้ สูสีกับปลาดุกสาเวทออกแล้วนี่
ได้นะเดี๋ยวดูไป
ครับนี่ มันโตมันสูสีกันนะตาจ่อย
มาผมมันก็เลี้ยงมันไปมาเลยเลยผมก็
ครับ
ผมก็พาเที่ยวเอาไว้มันไป
ยางกันยากเด้อครับพี่น้องทางไตเป็นทึ่งเล่นทึ่งทึ่งทึ่ง กิ่งไม้เต็มอยู่
เอาเงี้ยงมันเกาะแต่ละขา
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยอยากใหญ่มาหา โอ้นี่ อยากใหญ่มาหาอยากใหญ่มาหา ตอนนายจับเอาจับเอาเลย
โอ้ย
โอ้ยปลาดุกเนาะนี่แม่บักใหญ่เนาะตะนาย นี่นี่นี่อย่ามาอย่ามาไปซะเออ
ทำมาเลยเนี่ยไม่มี
โอ้พี่น้องเออ
ออกไปบ่อย
อืมทำปลาดุกเนาะมองนี่
เออ
ตัวใหญ่เลยเนี่ยตาจอยเนี่ย เออ อืมโอ้ปลาดุกเบิ่ง อุ้ยแม่มันเนาะ ตัวบักใหญ่
เตรียม
งงเลยเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวนี้ก็ให้พวกโดด
เออมันทับไปแล้ว
ปลาคอตัวเป็นตาคือจากปลาคอตัวแม่เนาะนี่ มันสั่นอ้วน อ้วนสั่นๆนี่
ลงลงเหนียว
ยังว่าเป็นยาแก้สาเหตุนั่นแหล้วมัน
บ่แม่นลงเหนียว
ของเขานี่
ของจริงครับ
เหยียบของอยู่แล้วแหละ
คุณฟาดทำเหรอ แล้วลงตามนี้
ถ้าหัวนอนแม่งประกอบเขาน่ะแม่งหยังขาวๆน่ะ
นี่เห็นแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว <laughs> อยู่บ่กะว่าสิอยู่บ่
ตัวนี้พัดบุกๆเลยตัวนี้
เออเพราะว่าตัวแม่เนาะมันตัวแม่มันสั่นบ่อ้วนนี่มันอ้วนนะตัวนี้
เออ ตัวแม่แท้
นี่ครับพี่น้องนี่
บ่ยาวบ่ยาว
ป้าแม่แท้
เออนี่
ใครขึ้นของดีๆ
โอ้ยเยอะมาเนี่ย นี่แล้วที่นั้นนี่ เมื่อเขาเจอตรงนี้อยู่นั่นหรอมันไปการงานหน้าหน้าหาหน่อย
อู้เต็มอยู่มองนั้น
เออนี่นี่ความนี้
นี่เสียง
พูด
เออ
โอ้ใส่
ป้าเมียที่นี่
เออนี่ เจ้าปลาแม่โตมันอ้วน
ใช่ก็มาเนี่ย
อืม อืม
เก่าเสียครับบ่ใหญ่พาดใหญ่
ครับอืม โอ้หมองอ้าวอุ้ยปลาใส่โลใส่โลกว่าคือสี่สองโลเบ้อน่ะเบิ่งหางมันเนี่ยตัวหนาตานาย ครับ ใส่โลแท้โลกว่า หางมันใหญ่โผล นี่จับเอาจับเอาเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ตาจอยทางนี้ตาจอยกันอันนี้แหละครับพี่น้อง ไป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 เบิ่งกับตาจอย เบิ่งกับตาจอยพี่น้องเบิ่งกับตาจอย อู้ นี่ ใส่หัวมัน
หัวหัว
ใส่หัวมัน
นี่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 
โอ้พุ่นนะหัวน่ะ
เออว่าไงปานไหน
โอ้นี่หัวมันเนาะนี่หางมันครับพี่
หางอ่ะ
โอ้ บ้านแม่เนาะตาจอยต้นมันสั่นเนาะ
หัวไง เออปลาแม่ได้นี่มันมันสั่น
นี่ ครับ นี่โอ้ พี่น้องใส่กิโลครับ อืม ใส่กิโลเดี๋ยวตามมาเบิ่งทางตาในต่อครับพี่น้อง
ดินเหนียวมันดูด
แมนดูดเลยอ๋อพี่น้องนี่นี่นี่อู้
เออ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 
หูนี่เฮ้ย
เออโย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 
มหาตรายจับแบบตัวหนึ่ง นี่
โย
ใส่โลกว่า เออ
เออ
เออโอ้
เออ
มันใหญ่ดีนแห้งคักเอออุ้ย
เออ ใหญ่เลย
สวยๆเลยเนาะ โอ้ทางนั้นนับก็ได้ไปแล้ว อู้
ข้อหนึ่ง
เออ อีกตัวหนึ่งน่ะตานาย นี่
บ่ใหญ่ตัวนี้
บ่ใหญ่โอ้เอองามอยู่นี่ นี่
นี่
เออ นี่ครับ โอ้ สวยๆเลย นี่ปลาดุก โอ้นี่ก็ปลาดุก นี่ก็ปลาดุก โอ้นี่ก็ปลาดุกครับนี่โอ้งามครับ ใส่ไปยังไงปลาดุกน่ะ
โอ้
ปลาคอโอ้ยนี่
โยโยโย
ใส่กิโลเลยตานาย
โยโยโยเออใส่โลเลยตัวนี้นี่
โอ้ยกิโลโลโลกว่าโลขึ้นเนาะ
เออ
สรุปแล้วโลขึ้นครับต้นปาดนี่โอ้ยมันถึงเกือบสองโลนี่ตานาย
เออ
โอ้
เออเฮ้ยบ่เริ่มเติมเลยไหม
ไปมันบัดนี้
เออ
นี่ครับพี่น้อง
ต่อไปก็ได้แห้งง่าย มีได้บ่มีเลย
นี่ได้ปลาอย่างปลาดุกเนี่ยตานายจับสายปลาดุกครับนี่
ลุกลุก
ปลาดุกปลาดุกครับ นี่
เหลือ
อยู่ในแอ่ง
นี่แหละ
ลงไปมันบ่ได้ครับพี่น้องมันเลิกแห้งครับ
นี่แหละผม
ไปแล้ว เวลา
นี่นานี่แหละ
เก่าเก่าไปอย่างเลยครับพี่น้อง ต้มมันดูด โอ้เห็นไหมครับ <laughs> ขาโตเลย
โอ้ย โอ้ยดินเหนียว
นี่ ครับ
มันเป็นดินเหนียวดูด โอ้ย
ดูดแห้งเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้จะพาไปเบิ้งอะมองอะคัดแยกปลาครับพี่น้องนี่พาไปเบิ้งปลา ปลาของอะนี่ครับตัวนี้กับตัวนั้นครับนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับ เดี๋ยวให้เซียนอ้วนเอาปลาไปลาก่อนครับ เดี๋ยวไปมองคัดแยกปลากันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาที่เอาขึ้นมา ใหม่ๆล่าสุดเลยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ สาบอนี่กับปลาดุกก็ถือว่าตัวงามอยู่ได้นี่ แต่สาบอนี่ปลาเค็งหลายอยู่เนาะ
โอ้
นี่ครับ เออ อืม กี่เราเรื่องกันนาซีเมิร์ดแล้ว ปลา นี่ครับ
ป้าสานี่
แม่นครับ
สานี่มีแต่
สายของพี่ยงเลยนี่โอ้ยนี่โอ้ยนี่นี่นี่ นี่
ไม่ได้ติดกัน
เบิ่งใส่บิ๊ก นี่ครับพี่น้องป้า ใส่กิโลครับโลกว่านี่เดียวกำลังขัดอยู่ครับนี่ นี่ก็ตัวใหญ่ๆครับ นี่
ไหนไหน
โลห้าโลหกหมดแล้วนี่คือโลเจ็ดบนน้อยเอลนี่เนาะนี่
ดูตาม ดูตาม
อืม
บอกป้าใหญ่
ครับ
ดูตาม
สวยๆ
แล้วแม่กวนนะมัน
นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกดสาต่อครับ เดี๋ยวดับเครื่องครับพี่น้องดับเครื่องครับจับแล้วแหละดับเครื่องครับอันนี้ ดับเครื่องครับจับเสร็จแล้วครับ
ยาวเหยียดเรื่อยแต่เต่า ผักยาว
นี่ครับพี่น้อง
มันนี่ก็ผักยาว สามโมง ตึงยาวตึงดิ่งเนี่ย
นี่ครับจับเสร็จแล้วครับ
เออ
ตัวนี้เป็นป้า
ของผู้ใดของใจงอก
รอบสุดท้ายแล้วครับนี่กำลังจะเอาขึ้นไปล่างครับ
ของห้อย
นี่ครับสำหรับสระพี่ยงครับ
เห็นมันมันไปได้บ่นี่
เหมาในราคา
ได้
สองพันบาทครับ
ได้วันวันนี้ว่าต้นน้ำสาลงไปนั่น
นะครับนี่
มันมีทางลงไปได้อยู่
เดี๋ยวรอเบิ่งป้ารอบสุดท้ายครับแล้วก็ไปเบิ่งป้า
นี่ คือบ่เฮาเคยไปว่าทาง
ที่ใดกันครับ
เป็นสาอีก
นี่ครับ
ไปไว้มันเหยาใต้เหรอป่า
ปลาคอรอบสุดท้าย กับผุด กับของตะอวดกำลังล่างอยู่
มันเน้นในหยัง
นี่ครับพี่น้องป้าครับ <laughs> นี่ จะมีโต้ งามอยู่ครับ
ลงลงลงพอเออ
อืม
ลงแบบว่า
นี่ครับป้า
ลงพอไว้อ้วน
นี่แหละครับพี่น้องป้าที่ได้ครับสำหรับสระบอ สองพันบาทครับนะครับนี่ปลาดุกครับเดี๋ยวปลาไหลครับนี่พี่น้องได้ประมาณสมีแหละครับปลาดุก ส่วนตัวนี้เป็นปลาอย่างนี้ยายจ่อยโอ้ยยายแอว
อุ้ย
ปลาดุกอุ้ยอ๋อปลาดุกอุ้ยก็บ่ค่อยมีเนาะ บ่ค่อยได้อืม ครับนี่ปลา โลสิบบาทเลยครับนี่พี่น้อง นี่ปลาปีปลาแดกครับ โลสิบบาท ปลาคอ เดี๋ยวเอาไปใส่ถัง แยกนี่ครับนี่ เดี๋ยวพาเบิ้งครับพี่น้องนี่ นี่
แกตัวนั้นนี่นี่
แก้นะ นี่ นี่ครับพี่น้องเอาปลาขัดแยกครับ อยู่ในถังนี้แหละครับ ดึงไว้นี่ดึงไว้ก่อน นี่ ตัวนี้เป็นปลาคอนี่ครับนี่อย่าแล้วอยู่ในถังนี่แหละครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่า ได้ กับบ่ไรแห้งครับแต่ก็พอได้แน่อยู่ นะครับตัวนี้มันก็เบิ่งบ่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นถัง ทึบครับ เนาะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าสระเหมา สองพัน บาท สิได้กำไรหรือว่าขาดทุนครับ ส่วนเอาร้านเพิ่นมาสิมาขายสระให้นาดำครับนี่นี่
วันนี้ พี่กายตาดำ ขายให้หมอหมอหยังก็หมอโป่งหมอ หมอดืด
อ๋อพี่ดืด
เออ กูสาบัดกูนั่งนับปลาคอใหญ่ตัวละยี่สิบสอง สองจุดสองสิบแปดตัวกูหนีเลย
ตัวตัวละสองโลสอง
เออ
โอ้เขาทักเบิ้งบ่ในที่แปดตัว
ซุ่ม เออบัดนี้ซุ่มซุ่มตามกว่าโลกว่านี่ กันหนีเป็นเด่นกันลุงแปรอยู่ท่งบุญ
เออ
แล้วก็ว่าพี่บาขายสะแล้วเดี๋ยว
เออ
ละไพ่สิไปหูเนาะ
ขายจากพัน
ขายสามพัน
อ๋อเท่านั้นขายสามพัน
เพราะว่าเขาได้เก้าพันเจ็ดเมื่อคำสิเว้าเลย
อ๋อเขาเขาไปขายได้กับพันเจ็ดเออ